สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้นำเสนอเป็นโลตัสนอร์ทที่สแกนจ่ายด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณรอบนอกนะคะ อยู่ใน store ใหญ่ของโลตัสค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมู่นะคะ ไว้สำหรับหล่อเทียนพรรษาตามประเพณีนะคะ โลตัส ใหม่นะคะที่ มีความ ทันสมัยแล้วก็ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากนะคะที่นี่ เรายังไม่ได้ชมข้างในนะคะ ยังไม่ได้ชมข้างในโลตัส เราก็เดินดูอยู่ด้านนอกนะคะ จุดตรงนั้นก็เป็นสตาร์บัคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น True Coffee นะคะ ว้าว True Coffee มี2ชั้นนะคะ นี่ก็จะมีเล็กๆนะคะ ขายสินค้าพวกแคคตัส พวกของตกแต่งสวนโดยทั่วๆไปนะคะ น่ารักดีนะคะ เป็นมุมที่น่ารักมากนะคะ นี่น้องหมาเรา <laughs> น้องหมามาเที่ยวห้างนะคะ ก็จะเป็นสวนหย่อมเขานะคะ จัดได้สวยงามมากนะคะ ภายใน True Coffee ก็จะมี Wi-Fi ให้ ใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะคะ ไว้ให้ ทดลองเล่นกันนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมตกแต่งสวนนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ก็เป็น ยังรับสมัครงานนะคะที่นี่ <laughs> ใครสนใจมั่งก็เชิญมานะคะ โลตัส นอร์ทราชพฤกษ์นะคะ สตาร์บัคก็รับสมัครพนักงานอยู่นะคะ วุฒิขั้นต่ำม.6 นะคะ นี่ก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงเรานะคะ รัชกาลที่10เรา ตรงนี้ก็เป็น JIB นะคะ JIB นี่ก็เป็นสตูดิโอเซเว่นนะคะ โซนนี้เป็นโซนมือถือทั้งหมดเลยนะคะ พวก Jmart BB Phone ทั้งหลายนะคะ DTAC ก็มีนะคะ ซึ่งตอนนี้ DTAC กับ True ก็ จับมือกันแล้วนะคะ โลตัสราชพฤกษ์นี่ก็ไปมาสะดวกนะคะ อยู่บนถนนราชพฤกษ์เลยนะคะ ปักหมุดได้เลยนะคะ มาสะดวก ไปมาสะดวกนะคะ นี่ก็ที่เดินผ่านมานี่จะเป็น ร้านมือถือทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ ช็อปบานาน่านะคะ เรดแรบบิทก็มีนะคะ นี่ก็พามาเดินชมสวนนะคะ <laughs> ไม่ต้องออกต่างจังหวัดนะคะ เดินทางไปมาสะดวกมากค่ะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ มีน้ำพุด้วย ตอนนี้ก็อากาศร้อนอยู่นะคะ ก็ หลีกเลี่ยงแสงแดดก็จะดีมากนะคะ ก็เป็น เดินวนมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ข้างบนก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารทั้งหมดเลยอยู่ด้านบน มีหลายต้นไม้นะคะ พวกแคคตัสนะคะ ตัวนี้คือถังทองนะคะ สวยนะคะ ถังทอง สวยนะคะ เล็กๆกระจุกกระจิ๋มนะคะ มีพวกตกแต่งสวนด้วยนะคะ พวกเป็ดกับกาบหมากบ น้องเต่า น้องหมา น้องกบนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ โมบายก็สวยนะคะ สวยงามมากค่ะ ตรงนี้ ไอ้หนูสองคนนี้ซนมากนะคะ ไอ้หนูสองคนนี้ ผู้หญิงนี่ซนมากกว่าเพื่อนเลยนะคะ <laughs> น่ารักดีค่ะ กระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ
สามารถติดต่อได้ทางไหนคะ ค่ะ ก็คือถ้า ค่ะ ถ้าหลังจากวันนี้แล้วก็จะไม่ได้ใช่ไหมคะถูกไหม ค่ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ ที่นี่โลตัส ราชพฤกษ์นะคะ นอตราชพฤกษ์ค่ะ อยู่ถนนราชพฤกษ์นะคะ โลตัสนี้เป็นโลตัสที่เปิดใหม่นะคะ มี2ชั้น โซนนี้เป็นโซนกลางของห้างนะคะ ก็จะมีมุมชมสวน มีมุมน้ำตกเล็กๆนะคะ น้ำพุค่ะ ช็อปตรงนี้เป็นช็อปทรูนะคะ ช็อปทรูมี2ชั้นนะคะ ทรูกับดีแท็กอยู่ใกล้กันเลยค่ะ เพราะเป็นพันธมิตรจับมือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราก็ขึ้นมาบนชั้น2ของห้างแล้วนะคะ มีหลายแผนกเลยค่ะ นี่ก็อยู่บริเวณชั้น2นะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ จัดแต่งสวน ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ มีแมลงปอด้วยนะคะ สวนเขา สวยงามนะคะ เป็นแมลงปอ ผีเสื้อ ไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แดดร่มลมตกค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะคะ อากาศร้อนมากก็ บ่าย 2 โมงแล้วนะคะ นี่หินรูปไข่นะคะ น่านั่ง นี่อะไรเนี่ย ใบซ้อนๆกัน ใบแข็งๆนะคะ ที่นั่งหินรูปไข่นะคะ เป็นกวงๆด้านในนะคะ ของปลอม มองตรงนี้ก็นะคะ อีกมุม ก็จะสวยงามมากนะคะ ใบแข็งๆนะคะ นิยมปลูกกันตามห้างนะคะ เป็นไม้ประดับค่ะ สวยงามนะคะ ใบใหญ่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็น True นะคะ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็น True Coffee นะคะ ด้านบนก็จะเป็น True P นะคะ เทคโนโลยีสูงเลยนะคะของ True นะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มองลงไปก็ จะเห็นนะคะ ของตกแต่งที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นตู้หยอด พวกเครื่องดื่มนะคะ ของเต่าบินนะคะ ก็จะมีเมนูกาแฟนะคะ มีเมนูกาแฟ ก็มีหลากหลายราคานะคะ ชอบอันไหนก็ดูราคานะคะ แล้วก็ หยอดเหรียญหยอดแบงค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ช่องรับเครื่องดื่มนะคะ จะอยู่ตรงนี้ ช่องรับหลอดและฝาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่วิธีเข้าใช้งานก็จะมีทัชสกรีนนะคะ เป็นจอทัชสกรีน ลักษณะเดินของห้างนี้ก็เป็นวงกลมนะคะ ตกแต่งไว้สวยงามนะคะ น่าเดินมาก เป็นบรรยากาศโมเดิร์นมากเลยนะคะ โลตัสราชพฤกษ์ที่นี่นะคะ โมเดิร์นมากเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็พามาเดินชมจุดต่างๆในห้างนี้นะคะ หากท่านใดสนใจอยากจะมาชมความทันสมัยโมเดิร์นของสาขานี้ก็มาได้ที่ราชพฤกษ์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์มาชมโฆษณามาให้กำลังใจมายนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ช่วยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าด้วย สินค้าทุกตัวได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีคุณภาพใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะคะ พวกเรา FC พอตอก็ช่วยกันสนับสนุนสินค้าลุงป้านะคะ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนสู้ๆค่ะ